ขนลุก อาจารย์โอเล่ทำนายนางสงกรานต์ปี 2567 ถือแต่ของมีคม ระวังภัยร้ายแรง ตายหมู่ บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส เปิดคำทำนายนางสงกรานต์ปี 2567 ถือแต่ของมีคม เฝ้าระวังภัยร้ายแรง แบบไม่ทันตั้งตัว เห็นนิมิตถึงความเปลี่ยนแปลง หลังวันเกิดดวงเมือง เตือนประชาชนถึงแม้เศรษฐกิจจะดีขึ้น การท่องเที่ยวฟื้นตัวหลังปีใหม่ไทย จะมีคนถูกหลอกลวงด้านเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น เดินทางไปไหนก็ให้ระวัง อุตสาหกรรมหลายแห่งจะเกิดการระเบิด ตายหมู่ พร้อมกับทักอดีตนายกยิ่งลักษณ์จะได้กลับบ้านเกิดหรือไม่ เมื่อถามว่าสงกรานต์ปีนี้ประเทศไทยภาพรวมจะดีไหม แบบร้อนหรือแบบเย็น อาจารย์โอเล่ตอบ จริงๆผมสังเกตแล้วนะครับ ในเรื่องของการทำนายนางสงกรานต์สังเกตมา 3-4 ปีแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านก็มีตำราในการดูทำนายนางสงกรานต์แล้วก็เกี่ยวกับการนาคให้น้ำปีนี้ บริบูรณ์ หรือปีนี้ให้ความสำคัญทุกอย่างกับเรื่องนางสงกรานต์นอกจากดูเรื่องดวงดาวจากราศีแล้ว จะบอกว่าร้อนครับ ร้อนทำให้เจิดจรัสสว่างไสวแล้วกันครับ เมื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นถึงต้องร้อนแบบนี้ อาจารย์โอเล่ตอบ ผมถึงพูดตามตำรานะครับ ลูกสาวของท้าวกบิลพรหมของปีนี้นะครับ จะต้องนำเศียรของท้าวกบิลพรหมแห่รอบจักรวาลเลย มีนามว่าพระนางมโหธรเทวีนี้ดุอย่างหนึ่ง ก็คือทั้งสองข้างถือตรีศูลและจักร ซึ่งเป็นอาวุธไฟ จักรก็เป็นจักรกรด ตรีศูลพอพุ่งไปที่ไหนก็บรรลัยที่นั่น เมื่อถามว่าจะมีการรบหรือสงครามกันหรือถึงถืออาวุธครบขนาดนี้ อาจารย์โอเล่ตอบ เริ่มจากต้นปีเถลิงศกก่อนนะครับ ก็ตามความเชื่ออีก ก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตามดวงดาว แต่พูดถึงอาวุธที่นางใช้ ไม่ได้เอาปราบปรามประหารหรือเกเร แต่ใช้เพื่อป้องกันตัว ป้องกันทุกพิกภัยทั้งหลาย เพราะฉะนั้นมาด้วยตรีศูลต้องร้ายระดับหนึ่งที่ต้องใช้ตรีศูลปราบ มาด้วยจากกรดนารายณ์ก็ต้องใช้ซึ่งมารที่ใหญ่ อุปสรรคที่แย่ เมื่อถามว่าอยากจะบอกอะไรไหมสำหรับนางสงกรานต์ในปีนี้ อาจารย์โอเล่ตอบใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทโดยเฉพาะนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นก็จริงแต่มาพร้อมกับกลโกงเล่ห์เหลี่ยมต่างๆอันนี้เราเคยทำนายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนวัตกรรมของการล่อลวงมีเยอะไม่เชื่อลองดูว่าเพจปลอมก็ดีที่กดเข้าไปดูดเงินเราก็มีเสี่ยงกับเรื่องวิชาชีพก็มีขโมยก็เยอะขึ้นเกี่ยวกับการทำไม่ดีจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุด้วยการตายหมู่เศรษฐกิจดีขึ้นมีนักท่องเที่ยวแต่ต้องระวังเรื่องการกลับบ้านไปเที่ยวสถานที่ต่างๆให้ระวังเรื่องการใช้ชีวิตการมีโรงงานอุตสาหกรรมการอยู่ในระบบ Security ของโรงงานก็จะต้องรัดกุมเพราะไฟมาแน่นอนเราอาจจะได้ฟังว่าเดือนหนึ่งมีระเบิดจากโรงงานตรงนั้นตรงนี้ประมาณนี้ครับ เมื่อถามว่าควรบูชาอะไรเป็นที่พึ่งทางใจ อาจารย์โอเล่ตอบปีนี้ปีมะโรงหมายถึงความร่มเย็นนาคเขาให้น้ำให้ความร่มเย็นให้ฝนได้ดังนั้นพระปางนาคปรก เมื่อถามถึงอดีตนายกยิ่งลักษณ์เขาคงอยากกลับมาเมืองไทยเขาจะมีวาสนาได้กลับมาไหมอาจารย์โอเล่ตอบอดีตนายกยิ่งลักษณ์ท่านเป็นคนไทยครับเพราะฉะนั้นได้กลับแน่นอนจะช้าจะเร็วก็อยู่ที่อุปสรรคครับคนเรามีกรรมมีเวรมีเรื่องราวถ้าลงตัวแล้วหมดเวรหมดกรรมเมื่อไรในเรื่องราวตรงนั้นได้กลับแน่นอนครับ นอกจากนี้อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้มีการเปิดดวงชะตา 5 ปีนักษัตรดวงดีที่สุดในปี 2567 ดีทั้งสุขภาพดีรับทรัพย์ตั้งตัวเป็นเศรษฐีได้เลยได้แก่นักษัตรดังต่อไปนี้ 1. ปีชวด ดีที่สุดแห่งปี 67 เป็นปีนักษัตรที่ดีพ้นภัยปีชวดเรียกว่าอโรคาปรมาลาภาสุขภาพดีรับทรัพย์ด้วยตั้งตัวเป็นเศรษฐี 2. ปีระกาปีนี้ต้องใช้ความตรงต่อเวลาต้องคุ้ยเขี่ยแสวงหาวิจัยจะค้นพบแหล่งการเงินใหม่อาชีพใหม่ขุมเงินขุมทองใหม่ 3. ปีขาน จากเสือป่วยจับอะไรไม่อยู่ปีนี้ออกจากศีลพร้อมทำงานงานจะอยู่ตัวสร้างความมั่นคงสร้างตัวตั้งตัวพร้อมเป็นเจ้าป่าคนกำลังจะเลื่อนขั้นต้องดูปีขานต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่จำเป็นจริงๆก็ต้องไป 4. ปีวอก คนทำมาหาเงินจากที่ไม่ดีเหมือนลิงรอกล้วย ไปเสาะแสวงหาอาหารในการกินแล้ว ปีนี้เหมือนนอนรอ เหมือนเลี้ยงโต๊ะจีนลิง มีอะไรปูทางให้การเงินปีวอกก็รับทรัพย์อย่างเดียว 5. ปีกุล ปีแห่งการหมดหนี้หมดสิน และเป็นปีแห่งการเริ่มต้น อยากได้รถ มีรถ อยากได้บ้าน มีบ้าน ซื้อที่ทางทำกำไร อสังหาริมทรัพย์ ปีกุลคือเด่นที่สุด ทั้งหมดคือดวงดี 5 ปีทอง สำหรับวงการบันเทิงปี 2567 อาจารย์โอเล่เผยว่าจะมีเรื่องชื่อเสียงทางที่ดี ไปสร้างชื่อเสียงทางที่ดีระดับโลก เป็นที่รู้จักหนึ่งเดียวคือประเทศไทย ช่วงประมาณเดือนสิงหาคม กันยายน ตุลาคม ประกวดนางงาม เราก็เฉียดมาแล้ว ปีนี้ยิ่งกว่านั้น ปีนี้มีอะไรให้ดังเหมือนพลุแตก ปีนี้มีแน่นอน อยากให้กำลังใจคนที่มีศีลธรรมประจำใจ ไม่ว่าศาสนาไหน เรามีหลักธรรมคำสอนนำทางไม่ต้องกลัว ทุกอย่างเกิดที่จิตและการกระทำของเรา ในปี 2567 นี้ ต้นร้ายปลายดี หลังจากวันที่ 21 เมษายน ดวงชะตาบ้านเมืองจะค่อยๆเริ่มต้นดีขึ้น ทุกข์ได้ไม่นาน สุขไม่ได้นานเป็นสัจธรรม ให้ดูไว้ว่าปี 2567 เป็นปีเศรษฐีตั้งตัว คนที่ล้มมาแล้ว 3-4 ปี นักษัตรทั้งหลายที่ล้มมาแล้ว ปีนี้อดทนสักนิด เศรษฐีจะกลายเป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีจะกลายเป็นอภิมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีจะกลายเป็นอัครมหาเศรษฐีด้วยกันทั้งหมด ทำนายโดยอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ